มะลิจันทบูรณ์ครับ เรามาดูการตัดแต่งยังไงให้มันดอกมันดกอย่างนี้นะครับ ดกมาก หมดรอบดอกแล้ว ตัดให้แต่ละกิ่งมันเหลือ ประมาณหนึ่งหรือสองใบให้เท่าๆกัน แล้วรอบดอกมันจะออกมาพร้อมกัน เหลือประมาณสองใบ หนึ่งใบสองใบ ตัดให้หมดทุกกิ่งทุกดอก จะแตกออกมาพร้อมกัน ต้นนี้แต่งไปแล้ว กำลังแตกยอด ไม้หอมครับมะลิจันทบูรณ์ ใช้ร้อยมาลัยได้ ทำมะลิลอยน้ำได้ทำขนมได้ทำน้ำอบได้ ถ้าจะไปทำอาหารนี่ต้องปลูกให้ปลอดสารก่อน อย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนขึ้นไป เพื่อให้สารตกค้างมันหมดไปก่อน